สวัสดีค่ะน้องใบบัว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ทุกๆท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คำแก้วพาท่านผู้ชมมาตามต่อความฝันของน้องใบบัวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกแปดน้องใบบัวก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ฝันแม่นเหมือนกัน แต่ว่ามีครั้งหนึ่งที่เขยอีสานใต้เคยมาเอาคลิปอ่ะ น้องน่ะเขาฝันแม่นมาตลอดพอนะเขยอีสานใต้มาถ่ายคลิปงวดนั้น <laughs> มันไม่ออกเนาะค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็มาลองดูกันอีกในงวดนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ความฝันที่น้องใบบัวฝันนี่ฝันเมื่อไหร่คะ
ฝันเมื่อคืนเลยค่ะ
เมื่อคืนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องใบบัวเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ ว่าฝันว่ายังไงบ้างเนาะ
จ้ะ
ค่ะ เล่าเลยค่ะ
อันเมื่อคืนนั้นลานั้นฝันว่าเดินไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งล่ะจ้ะเดินไปเดินมาก็อยู่ดีๆโครงกระดูกเหมือนเป็นผีน่ะจ้ะเป็นตาย้านแรงโผล่มาเว้าแต่เจ็ดสองเจ็ดสองใส่กับหล้าสักพักหนึ่งก็มีแม่หญิงสามคนใส่ชุดไทยเป็นตาย้านแรงจ้ะแบบเป็นผีเลยจ้ะ
อืม ค่ะ
ย่างมาก็เหมือนด่าตอนแรกด่าหล้าก่อนสักพักหนึ่งหล้าแบบกลัวก็เลยวิ่งหนีแต่ว่าวิ่งหนีบ่ทันจ้ะเขาเจ้าก็บีบคอหล้าแล้วก็ด่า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 ส่วนโครงกระดูกนั้นก็เอาแต่เว้าว่าเจ็ดสองแบบตามแบบเว้าวนหล้าเจ็ดสองแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ด่าหล้าบีบคอบีบคอแต่ตอนในฝันน่ะหล้าใส่เสื้อสีขาวเขาเจ้าก็บีบคอหล้าจนแบบเลือดคอเลือดออกจากคอนั่นเต็มเสื้อเปื้อนเบิดเลยจ้ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วจ้ะแล้วก็ฝันสักพักก็ตื่นมีคนมาปลุกจ้ะอยู่ก็
ค่ะ
ตื่นอ่ะจ้ะหล้าก็เลยไปเล่าให้แม่ฟังแม่ก็
อืม
ตีเลขให้นำอีกจ้ะก็
อ๋อ
เลขที่ลาแบบได้มาก็เลขที่ได้จากในฝันที่ว่าผีเขาเว้านะจ้ะก็เจ็ดสองแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ให้แม่ตีเลขให้ก็ได้ประมาณสักสามสี่ศูนย์นะจ้ะแม่ตีเลขให้สามสี่ศูนย์เพราะว่าแม่หญิงก็สามนั่นเด้สามคนแล้วค่ะก็ตีเลขให้อีกจ้ะก็
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มีผีนั่นก็สามสี่ศูนย์จ้ะ
อืมค่ะ ก็คือน้องใบบัวบอกเลขพร้อมเลยเนาะ
จ้า
ค่ะ เดี๋ยวคำแก้วจะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังแล้วค่ะ ก็คือน้องใบบัวฝันว่าเห็นผีนั่นแหละค่ะ เป็นลักษณะเป็นโครงกระดูกใช่ไหมคะ
จ้ะ
แล้วก็น้องใบบัวเห็นโครงกระดูกอ่ะเขาจะบอกเลขน้องใบบัวบอกย้ำๆย้ำๆว่าเจ็ดสอง
แม่นจ้ะ
ค่ะ และหลังจากนั้นก็น้องใบบัวน่ะ เห็นผู้หญิงสามคนเป็นผีเหมือนกัน
ใช่จ้ะ
มาทำร้ายน้องใบบัวก็คือบีบคอ บีบคอน้องใบบัวจนเลือดนี่เต็มเสื้อเต็มคอไปหมดเนาะ
แม่นจ้ะ
ค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าหลังจากนั้นก็เหมือนกับว่าเหมือนถูกทำร้ายอยู่ดีๆก็มีคนมาปลุกก็เลยตื่น
ใช่ ใช่ตื่นจ้ะ
ค่ะ สรุปแล้วน้องใบบัวก็ได้เลขเลย เลขในฝันก็คือที่โครงกระดูกบอกก็คือเจ็ดสอง
แม่นจ้ะ
ตัวเดียวโดดๆเลยเนาะ
ใช่
ค่ะ แล้วก็น้องใบบัวบอกว่าไปถามแม่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไปถามแม่แม่ก็เลยแปลเลขให้เพิ่มก็คือผีสามก็คือสามแล้วก็เป็นผู้หญิงหมดเลยก็คือ
เป็นผู้หญิงหมดเลยค่ะ
ก็คือสี่ ตายก็ศูนย์ก็คือแม่ตีเลขเพิ่มให้ก็คือสามสี่ศูนย์
จ้ะ
ค่ะแล้วน้องใบบัวน่ะถูกทำร้ายด้วยอายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
ค่ะ สิบสามอย่างสิบสี่จ้ะ
สิบสามย่างสิบสี่ก็น่าจะเกี่ยวกับอายุด้วยเนาะเพราะว่าตัวเองถูกทำร้ายเนาะ ค่ะแล้วก่อนเมื่อกี้ก่อนที่จะถ่ายคลิปน้องใบบัวเล่าให้น้าฟังเมื่อกี้เล่าว่าตัวน้องใบบัวเองน่ะเคยฝันเห็นผีผู้หญิง
ใช่จ้ะ
สามคนนี้มาก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะฝันเห็นเมื่อไหร่คะ
ช่วงประมาณหนูอยู่ปหนึ่งนะจ๊ะแล้วอยู่กรุงเทพแล้วเขา
อืม
ตอนที่ว่าอยู่ในฝันน่ะเขาเจ้าสวยแฮงงามแฮง
ค่ะ
เขาเจ้าแบบงามแต่เขาเจ้าก็เว้าคำนึงมามากระซิบข้างหูผู้หญิงที่ว่าในฝันน่ะมันมีผมยาวสองคนแล้วก็ผมสั้นผมสั้นเขากระซิบข้างหูเราว่าเดี๋ยวจะกลับมาใหม่เหมือนแบบเหมือนเหมือนหนูโตขึ้นมาเขาจะกลับมาใหม่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อน้องใบบัวน่ะเคยฝันเห็นผีผู้หญิงมาแล้วแต่เข้ามาในรูปสวยๆมาสามคนตั้งแต่อายุประมาณเจ็ดแปดขวบ
แมนจ้า ค่ะ
ค่ะแล้วเขาก็บอกกับน้องใบบัวว่าจะมาหาใหม่
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อคืนนี้น้องบัวก็ฝันเห็นเขา
ใช่ค่ะ
แล้วเขามารูปทรงเดิมไหมคะ
ไม่เหมือนเดิมค่ะเขาแบบ อืมน่ากลัวค่ะแบบคอหักแขนหักบ้างบิด
อ๋อ
น่ากลัวหมดเลย
มาเป็นผีน่ากลัวค่ะแต่จำได้ว่าเป็นกลุ่มเดิมคนเดิม
ค่ะ พวกเขาจำได้ค่ะจำได้จากชุดเขาค่ะ
โอ้ขนลุกเลยเนาะเขาก็มาจริงๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็มาในรูปแบบน่ากลัวแล้วก็มาทำร้ายน้องใบบัวด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะโอ้ยฝันแบบนี้ต้องต้องไปทำบุญด้วยหรือเปล่าเนาะ
<laughs>
<laughs> ฝันว่าผีมาทำร้ายเนาะค่ะแต่ก็อาจจะเป็นฝันร้ายกลายเป็นดีก็ได้เนาะค่ะก็
ค่ะ
เลขก็มีให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวโชว์ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ นี่ค่ะเลขของน้องใบบัวโครงกระดูกบอกเลขก็คือเจ็ดสอง ตัวเดียวโดดๆเลยค่ะแล้วก็ที่น้องใบบัวตีเพิ่มให้ก็คือสามสี่ศูนย์ ส่วนอายุน้องใบบัวถูกทำร้ายก็ต้องลงเผื่อเพราะท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะถามหรือว่าอยากรู้เนาะหรือบางทีมันก็ออกจะอาจจะออกเกี่ยวอยู่แล้วเพราะฝันเกี่ยวกับตัวเองก็คือสิบสามย่างสิบสี่ยังยังไม่เต็มใช่ไหมคะ
ค่ะ ยังไม่เต็มค่ะ
ยังไม่เต็มค่ะก็อยู่ในช่วงย่างค่ะก็สิบอาจจะเป็นสิบสามก็ได้สิบสี่ก็ได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะก็มีประมาณนี้ค่ะตัวเลขของน้องใบบัวเนาะค่ะ ก็บางทีดวงมันอาจจะไม่สมพงษ์ก็ได้ค่ะเมื่อก่อนน้องเขาฝันแม่นพอเคยมาถ่ายคลิปแรกมันหลุดพอดีค่ะเดี๋ยวเราก็ดูใหม่ค่ะลองดูงวดนี้เลขน้องอาจจะเข้าก็ได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะก็นำเสนอแนวทางให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเนาะดูเอาไว้เพื่อเปรียบเทียบกับเลขของคนที่เขาฝันแม่นท่านอื่นเนาะ ค่ะ
ถือว่าได้เลขเลย
ได้เลขเลยจำแม่นเลยใช่ไหมคะเจ็ดสองอ๋อเจ็ดสองเจ็ดสองนี่ก็เป็นตัวเลขที่สวยงามอยู่ค่ะไม่แน่ค่ะงวดนี้
แม่นเลยค่ะ
หรือว่าขึ้นลงก็ได้
ค่ะหรือว่า เออผีบอกหนถ้าบอกหนก็คือลงก็อาจจะเป็นเจ็ดหนึ่ง
ที่บอกหน ใช่
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสามก็ได้เนาะอาจจะขึ้นไปสักแต้มหนึ่งก็ได้ค่ะเพราะว่าบางทีเลขที่บอกอาจจะคลาดเคลื่อนสักแต้มหนึ่งเหมือนพ่ออ้วนเนาะเวลาเขาฝันมันจะลงแต้มขึ้นแต้มตลอดค่ะก็ฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะน้องใบบัวเรียนอยู่มไหนแล้วคะนี่
อืม มสองแล้วค่ะ
มสองอายุสิบสามย่างสิบสี่เนาะ
เกิดเกิดวันที่เท่าไหร่
เกิดวันที่สิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ดตุลาสองห้าห้าสี่ค่ะ
พศ อ๋อพศสองห้าห้าสี่ค่ะเผื่อใครถามปีเกิดน้องใบบัวเนาะค่ะบางทีอาจจะเกี่ยวกับอายุกับหรือไม่ก็พศเกิดก็ได้เนาะค่ะก็ผีสามคนที่เคยฝันในตอนเด็กๆกลับมาอีกครั้งเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะมาให้โชคก็ได้ค่ะอาจจะเป็นเลขที่แม่ตีให้ก็ได้เนาะ
ค่ะ
สามสี่ศูนย์เลขสวยอยู่งวดที่ผ่านมาก็คุณแม่นุชกับคุณแม่บัวก็ฝันเกี่ยวกับเลขตัวนั้นอยู่แต่ว่ามันยังไม่ออกเนาะไม่แน่ค่ะงวดนี้อาจจะมาก็ได้เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะไอ้ที่ว่าผีสามคนตั้งตัวเด็กๆนั่นก็คือน้องใบบัวน่ะรู้จักแค่ในฝันเรื่องจริงไม่รู้จัก
ใช่ค่ะ ไม่รู้จักค่ะ
อ๋อไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นค่ะ
ค่ะแต่หนูจำได้ชัดเจนเนาะ
จำได้ชัดเจนเลย
ค่ะตัวเลขของน้องใบบัวก็มีประมาณนี้
ครับใบใบบัวมีอะไรจะพูดกับ เอฟ ซี อีกไหม
ฝากติดตามหนูไปต่อนะคะจะอาจจะไม่ได้ทำคลิปหน่อยเพราะว่าทำครั้งแรกค่ะอาจจะเขินๆพูดผิดหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพี่ พี เอส ซี ที่ติดตามหนูมาด้วยนะคะ
ค่ะหนูก็อยากนำเสนอเนาะค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยบางทีบางทีฝันก็ให้แม่ซื้อก็เคยออกอยู่เนาะ
ค่ะ เคยค่ะ
ค่ะน้องใบบัวก็เลยอยากจะนำเสนอแนวทางเผื่อว่าเลขออกอาจจะได้ค่าขนมนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะ
ค่ะ
โดยส่วนตัวแล้วเด็กน้อยก็ไม่ได้ซื้อเลขอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะฝันก็บอกแม่ใช่ไหมคะ
บอกแม่ตลอดเลยค่ะ
ให้แม่ซื้อแม่ซื้อให้ไหม
ซื้อค่ะ
ค่ะแล้วเวลาถูกแม่แบ่งให้ไหมคะ
แบ่งให้ตลอดค่ะ
เป็นอีกแนวทางหนึ่งเนาะพอดีน้องเขาก็รู้จักกับน้องปาล์มเป็นเพื่อนน้องปาล์มเนาะค่ะก็เห็นน้องปาล์มเล่าฝันและน้องก็รู้สึกว่าน้องเคยฝันก็แม่นเหมือนกันก็เลยอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเหมือนกันเนาะทางช่องเขยอีสานใต้ก็ต้องการคนที่ฝันแม่นหน้าใหม่ๆตลอดอยู่แล้วเนาะค่ะก็เลยให้น้องได้เล่าฝันในงวดนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองครั้งแรกนั่นก็หลายเดือนมาแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ฝากติดตามน้องใบบัวด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องใบบัวมากๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ขอบค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ